สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับพี่น้องครับวันนี้เราจะมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับหลักข้อเชื่ออัครทูต ซึ่งเป็นหลักข้อเชื่อที่มีความสำคัญมีความหมายลึกซึ้งและมีประโยชน์มากนะครับหากพี่น้องได้อ่านบ่อยๆ มันก็จะจำได้ไปเอง ก็ขอเชิญพี่น้องที่จะรับฟังได้ครับเชิญครับพี่น้องครับให้เรามาอ่านพระวจนะของพระเจ้า โดยผ่านทางหลักข้อเชื่อนะครับของอัครทูตด้วยกัน
ข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระเจ้า พระบิดาผู้ทรงฤทธิ์ที่สุด ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ พระบุตรองค์เดียวของพระบิดา ทรงปฏิสนธิโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทรงกำเนิดจากมารีสาวพรหมจารี ทรงทนทุกข์ทรมานในสมัยที่ปอนติอัสปีลาตปกครอง ทรงถูกตรึงที่กางเขนแล้วมรณา ทรงถูกบรรจุไว้ในอุโมงค์ เสด็จลงสู่แดนมรณา ในวันที่สามทรงคืนพระชน พระองค์เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ประทับณเบื้องขวาของพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ที่สุด จากที่นั่นพระองค์จะเสด็จมาพิพากษาคนเป็นและคนตาย ข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระวิญญาณบริสุทธิ์ และเชื่อมั่นในสากลคริสตจักรบริสุทธิ์ ในการร่วมสมานฉันท์ระหว่างธรรมิกชน การอภัยโทษบาป การที่กายคืนชีพและสมบูรณ์ชีพนิรันดร์ อาเมน
ขอเชิญร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และโลก พระองค์ได้ทรงส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์คือพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของพวกข้าพระองค์หลาย เสด็จเข้ามาในโลกนี้เพื่อไถ่บาปและถูกตรึงบนไม้กางเขนพระองค์ได้ทรงถูกฝังไว้ในอุโมงค์ในวันที่สามพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย และพระองค์ได้ทรงเสด็จกลับคืนสู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระบิดาเจ้าทรงรับเกียรติยศสง่าราศีเพื่อทุกลิ้นจะสรรเสริญ ถวายเกียรติแด่พระองค์และยอมรับว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า และเพื่อทุกเข่าจะกราบนมัสการพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์กระทำพระราชกิจของพระองค์ในเช้าวันนี้อยู่เหนือข้าพระองค์ทั้งหลาย อยู่ทุกๆหนแห่ง ซึ่งเป็นพระลักษณะของพระเจ้าและเหนือทุกๆบ้าน ทุกๆครอบครัวที่เปิดและก็ชมการ ถ่ายทอด การศึกษาพระคัมภีร์ในวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดสถิตอยู่กับข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยเถิดกราบทูลในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับในวันนี้นะครับเราจะมาเริ่มในส่วนสุดท้ายของ ชีวิตพระเยซูซึ่งอยู่ในโลกนี้ เราทราบแล้วนะครับว่า ในเทศกาลรับเสด็จพระเยซูได้ทรง เสด็จมาในโลกนี้บังเกิดเป็นทารกน้อยนอนอยู่ในรางหญ้า หลังจากนั้นอีกสามสิบสามปี พระเยซูก็ทรงถูกตรึงบนไม้กางเขน ถูกฝังในอุโมงค์ ในวันที่สามพระองค์ทรงเป็นไม่จากความตายทรงคืนพระชน และในวันที่สี่สิบหลังจากวันปัสกา ก็จะเป็นวันที่พระเยซูจะเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ในการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของพระเยซูนั้นภาษาอังกฤษใช้ว่า ascension ascension คือการถูกรับขึ้นไป ประทับอยู่เนื่องณเบื้องขวาพระบิดา ครั้งที่แล้วนะครับ ผมได้อธิบายไปว่าการประทับอยู่ณเบื้องขวาของพระบิดานั้น แสดงว่าพระองค์ได้ทรงรับสิทธิอำนาจสูงสุด ที่พระบิดามอบให้อยู่เบื้องขวา ตำแหน่งขวา นะครับมือขวาก็คือเป็นตำแหน่งของสิทธิอำนาจ ในตอนนี้นะครับการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของพระเยซูคริสต์มีความหมายว่า พระคัมภีร์กำลังสอนให้รู้ว่าพระเยซูนั้นพระองค์ทรงเป็นมนุษย์แท้ไม่เพียงสามารถสถิตทั่วทุกแห่งหนได้เท่านั้น บัดนี้พระองค์ก็ทรงเป็นผู้ที่สถิตอยู่และสามารถใช้ฤทธิอำนาจอันสมบูรณ์ของพระเจ้าเหนือจักรวาลเช่นเดียวกันนั่นหมายความว่าเมื่อพระเยซูทรงเป็นมนุษย์แท้พระองค์สิ้นพระชน เมื่อพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแท้พระองค์เป็นขึ้นจากความตายพระองค์คืนพระชน และทรงสถิตทั่วทุกหนแห่งได้และทรงฤทธิอำนาจอย่างไม่จำกัดเรามาดูต่อไปนะครับว่าเราได้รับการหนุนใจ อย่างไรจากการที่พระเยซู เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ประทับณเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าพี่น้องครับเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าจากหลักข้อเชื่ออัครทูตนั้นพระเยซูพระคริสต์ผู้ทรงถูกยกขึ้นนั้นพระองค์ทรงเป็นทั้งพระเจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป็นทั้งมนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พระองค์ได้ทรงทำให้ สาม สถานภาพนี้สำเร็จสามสถานภาพต่อไปนี้นะครับสามสถานภาพต่อไปนี้พระองค์ทำให้สำเร็จประการแรกครับสถานภาพแห่งการทรงเป็นผู้เผยพระวจนะการเป็นผู้เผยพระวจนะนะครับศัพท์เดียวกันก็คือประกาศกและผู้พยากรณ์ ถามว่าพระเยซูทำไมถึงเป็นผู้เผยพระวจนะ พระเยซูทรงเป็นผู้เผยพระวจนะ ทรงเป็นผู้ที่ส่งคนออกไปประกาศข่าวประเสริฐครับ และนี่คือพระมหาบัญชาของพระเยซูซึ่งแสดงว่าพระองค์เป็นผู้เผยพระวจนะ คือข่าวประเสริฐนั้นจะต้องถูกประกาศออกไปทั่วโลกและนั่นแสดงว่าอะไรครับนั่นแสดงว่าพระเยซู กำลังตั้ง คริสตจักรของพระองค์ โดยส่งคนออกไปประกาศข่าวประเสริฐและพระเยซูเป็นผู้พยากรณ์เป็นประกาศกเป็นผู้เผยพระวจนะว่าข่าวประเสริฐนี้จะถูกแพร่ออกไปถูกประกาศออกไปทั่วโลก การสร้างสาวกจะเกิดขึ้นทั่วโลกนี่คือพระเยซูได้ fulfill หรือทำให้คำพยากรณ์ที่เล็งถึงพระองค์นั้นสำเร็จคือพระองค์ทรงเป็นประกาศกเป็นผู้เผยพระวจนะเป็นผู้พยากรณ์ สามชื่อที่ผมบอกกับพี่น้องนะครับก็คือเป็น สิ่งเดียวกันเป็นเรื่องเดียวกันครับประการที่สองสถานภาพที่สอง พระเยซูทรงเป็น ปุโรหิตของเราทั้งหลายก่อนที่จะไปตรงนั้นนะครับผมอยากจะให้พี่น้องได้อ่านพระธรรมพระธรรมยอห์นบทที่สิบหกข้อที่เจ็ดก่อนนะครับ
อย่างไรก็ตามเราจะบอกความจริงกับพวกท่านคือการที่เราจากไปนั้นก็เพื่อประโยชน์ของท่าน เพราะถ้าเราไม่ไป องค์ผู้ช่วยก็จะไม่เสด็จมาหาพวกท่านแต่ถ้าเราไปแล้วเราก็จะใช้พระองค์มาหาท่าน
และนี่คือสิ่งที่เป็นคำพยากรณ์ของพระเยซูเป็นคำพยากรณ์ในระยะใกล้นะครับ ก็คือในวันที่ห้าสิบหลังวันปัสกา ที่เราเรียกว่าวันเพนเทคสเตย์หรือวันเพนเทคอสต์ ผู้ที่พระเยซูได้พยากรณ์ไว้ อีกพระองค์หนึ่งคือองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งเป็นพระเจ้าเหมือนกัน พี่น้องสังเกตนะครับพระคัมภีร์ได้บอกว่านี่คือความจริงเพราะพระเยซูบอกความจริงแก่พวกสาวกว่าการที่พระเยซูจากไปนะครับการที่พระเยซูจากไปเพื่อประโยชน์ของสาวกเพื่อประโยชน์ของพวกเราครับเพราะว่าถ้าพระเยซูไม่เสด็จขึ้นสู่สวรรค์พระเยซูไม่ไปองค์พระผู้ช่วยก็จะไม่มานั่นคือการแบ่งหน้าที่ตามวาระที่พระเจ้าได้มอบหมายให้กับพระเยซูพระองค์ทรงหมดภารกิจของพระองค์ในโลกนี้แล้วและพระองค์ได้ทรงเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ เมื่อเสด็จขึ้นสู่สวรรค์แล้วพระองค์จะทรงประทานพระผู้ช่วยพระเจ้าผู้ช่วยอีกพระองค์หนึ่งคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับและพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะเป็นผู้ที่เริ่มต้นคริสตจักรวันเพนเทคสเตย์หรือวันเพนเทคอสต์นะครับถือว่าเป็นวันเกิดของคริสตจักรอย่างเป็นทางการวันเกิดของคริสตจักรอย่างเป็นทางการคือวันเพนเทคสเตย์หรือวันเพนเทคอสต์นั่นเองพี่น้องครับนั่นคือระยะหรือช่วงเวลา ที่ภารกิจของพระเยซูพระบุตรของพระเจ้าพระเมสสิยาเสร็จสิ้นแล้วในภาคแรกนะครับแล้วพระเยซูก็เสด็จขึ้นสู่สวรรค์พระองค์ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์และในภาคต่อไปก็คือภาคของพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งปรากฏอยู่ในหลักข้อเชื่ออัครทูตพี่น้องครับเราจะมาดูสถานภาพที่สองครับของพระเยซูคริสต์องค์ผู้เป็นเจ้าของเราพระองค์ทรงเป็นมหาปุโรหิตของเราทั้งหลายพระองค์ทรงเป็นมหาปุโรหิตของเราทั้งหลายซึ่งภารกิจของพระองค์ที่อยู่บนสวรรค์พระองค์จะอธิษฐานอ้อนวอนทูลขอต่อพระพักตร์พระบิดาเพื่อเราทั้งหลายทุกคนนั่นคือภารกิจของพระเยซูในฐานะปุโรหิตครับเพราะปุโรหิตหรือมหาปุโรหิตนั้นเป็นคนที่อ้อนวอนเป็นคนที่ขอพระเมตตาขอความกรุณาเป็นคนอธิษฐานอธิษฐานเผื่อประชาชนประชากรของพระเจ้าพระเยซูทรง สถานภาพนี้คือเป็นมหาปุโรหิตผมพูดย้อนไปนิดนึงนะครับได้เคยอธิบายแล้วว่าตอนที่พระเยซูเสด็จขึ้นสู่ไม้กางเขนนั้นพระธรรมฮีบรูได้บรรยายว่าพระเยซูทรงเป็นเครื่องบูชาทรงเป็นพระเมษโปดกของพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่เป็นลูกแกะของพระเจ้าที่ถูกถวายบูชาบนไม้กางเขนพระองค์ทรงตายเหมือนกับที่ลูกแกะนั้นตายพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์เหมือนกับที่เครื่องบูชานั้นจะต้องตายและพระคัมภีร์ฮีบรูนั้นได้ขยายความทำให้เราเข้าใจชัดเจนมากขึ้นว่าการที่พระเยซูสิ้นพระชนม์นั้นพระองค์เป็นเครื่องบูชาและในพระธรรมฮีบรูก็ยังบอกอีกครับว่าพระเยซูนั้นเป็นมหาปุโรหิตบุคคลสุดท้ายบุคคลเดียวที่เป็นผู้กลางระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์นั่นหมายความว่าพระเยซูนั้นพระองค์ทรงนำพระองค์เอง เข้าไปวางอยู่บนแท่นบูชาและแท่นบูชานี้ก็คือไม้กางเขนครับพระองค์ทรงเป็นสองแบบสองอย่างในเวลาเดียวกันก็คือเป็นเครื่องบูชาและเป็นผู้ที่ มหาปุโรหิตนำเครื่องบูชาขึ้นไปอยู่ข้างบน นั่นคือความสมัครใจ และความสมัครใจนี้นะครับเกิดจากความรักที่พระเยซูรักพวกเราอย่างมากที่สุดและเมื่อเป็นเช่นนี้สถานภาพของพระเยซูก็เป็นมหาปุโรหิตครับ ในเดียวกันพระองค์ก็ยังเป็นมหาปุโรหิตตลอดไปเป็นนิจตลอดกาลเลยครับก็คือพระองค์ได้อ้อนวอนพระองค์ได้อ้อนวอนทูลขออธิษฐานต่อเบื้องพระพักตร์พระบิดาเจ้าเพื่อพวกเราพี่น้องครับเรามีพระเจ้า ผู้ทรงอธิษฐานเผื่อเรามีพระเยซูพระเมสสิยาผู้ทรงอธิษฐานเผื่อเราพระเยซูผู้ทรงเข้าใจเราทุกอย่างในสถานการณ์แบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นโอไมครอนก็ดีเดลต้าก็ดีหรือ อนาคตเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติทางโรคระบาด ไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติทางด้านแผ่นดินไหว ไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติต่างๆที่เกิดจากสงครามบ้างกันดารอาหารบ้าง พี่น้องครับ ช่วงนี้ครับหลายหลายท่านเดือดร้อนเพราะอะไรครับเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดี อะไรแล้วก็ขึ้นราคา ถามว่าพระเยซูเข้าใจเราไหมคำตอบคือพระเยซูเข้าใจเราเพราะพระองค์ทรงเป็นมนุษย์พระองค์ทรงหิวพระองค์ทรงอดพระกยาหาร พระองค์ทรงร้องไห้ พระองค์ทรง มีความรู้สึกว่า คนตายไปถูกพัดพรากพระองค์ทรงมีความเศร้าโศกเสียใจ พระองค์ทรงเป็นมหาปุโรหิตที่รับรู้เรื่องราวของพวกเราทุกอย่าง และพระองค์ได้ทรงอ้อนวอน ทูลขอเพื่อเราพี่น้องครับ ใครที่อ้อนวอนทูลขอเพื่อเราเราขอบพระคุณพระเจ้า ที่พระเยซูทรงเป็นผู้อ้อนวอนทูลขอเพื่อเรา พระองค์ทรงเป็นผู้ที่อ้อนวอนทูลขออย่างไม่หยุดหย่อน ภาษาอังกฤษใช้ว่า intercessor intercessor คือผู้ที่อธิษฐานอ้อนวอนยืนอยู่เบื้องพระพักตร์ของพระเจ้าครับ และเขาอธิษฐานเนี่ยยันพวกเราไว้ค้ำพวกเราไว้ยกชูพวกเราไว้นั่นคือ intercessor ลักษณะพระเยซูอยากให้เราได้อ่านพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สองข้อที่หนึ่งนะครับ หนึ่งยอห์นบทที่สองข้อที่หนึ่งเราจะเห็นความเป็นมหาปุโรหิตของพระเยซูในอีกรูปลักษณ์หนึ่งครับเชิญครับ
ลูกของข้าพเจ้าเอ๋ย ข้าพเจ้าเขียนข้อความเหล่านี้ถึงท่านทั้งหลาย เพื่อท่านจะได้ไม่ทำบาป และถ้าใครทำบาป เราก็มีผู้ช่วยทูลขอพระบิดาเพื่อเรา คือพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเที่ยงธรรมนั้น
พี่น้องครับตรงนี้บอกว่าเรามีผู้ช่วยทูลขอในภาษาเดิมนะครับภาษาไทยเนี่ยเขาแปลว่าผู้ทูลแก้ต่างผู้ทูลแก้ต่างครับตรงนี้เองทำให้เรารู้ว่า มีคนคอยแบ็คเราอยู่ข้างหลังนะครับแล้วพระองค์นั้นคือพระเยซู เวลาที่เราทำบาปผู้ผู้ที่คอยแบ็คอยู่ข้างหลังผู้ที่คอยทูลขอพระบิดาให้เรา รับการยกโทษนั้นคือพระเยซูการ back up ของพระเยซูนะครับเป็นการ back up ที่ยิ่งกว่าทุกสิ่งทุกอย่างหลายหลายคนนะครับอาจจะมีคนอื่นมา back up เรานะครับเราอาจจะ back up คนอื่นแต่พี่น้องครับในฐานะที่เราเป็นลูกของพระเจ้าเราถูกชำระ ด้วยพระโลหิตของพระเยซู พระเยซู back up เราตลอดเวลาเพราะเราเป็นของพระองค์และพระองค์เป็นมหาปุโรหิตของเราครับผู้ทรง back up เราผู้ทรงช่วยทูลขอ รับการให้เรารับการยกโทษจากพระเจ้าพี่น้องทราบซึ้งไหมครับว่านี่คือสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงทำกับพวกเราทั้งหลายทุกทุกคนพระองค์อธิษฐาน back up เราอยู่ พระองค์อธิษฐาน ทูลขอการอภัยโทษแก้ต่างให้กับเราอยู่สถานภาพที่สามนะครับ ผมทบทวนนะครับสถานภาพแรกก็คือพระองค์ทรงเป็นผู้เผยพระวจนะเป็นประกาศกเป็นผู้พยากรณ์ สถานภาพที่สองพระเยซูทรงเป็นมหาปุโรหิตของพวกเรา อ้อนวอนทูลขอ back up เราสถานภาพที่สามครับพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ของพวกเรา พี่น้องครับนี่คือจอมราชันเป็น Lord of Lords และก็เป็น King of Kings เป็นมหากษัตริย์ของเราพระเยซูทรงครอบครองและจะปกป้องคริสตจักรของพระองค์ครับปกป้องพวกเราทั้งหลายทุกคน ผมได้เคยบอกแล้วนะครับว่าคริสตจักรนั้นคือผู้ที่ถูกเรียกออกมา ให้เป็นผู้ที่ติดตามพระเยซูเป็นสาวกของพระเยซูมารวมกันครับคริสตจักรคือการรวมตัวกันของผู้เชื่อผู้ถูกเรียกออกมา เพราะฉะนั้นเมื่อพระเยซูพระองค์ทรงตั้งคริสตจักรพระองค์ทรงเรียกพวกเราออกมารวมกัน เรารวมกัน มีพระเยซูเป็นผู้ครอบครองมีพระเยซูเป็นบอสใหญ่สูงสุด มีพระเยซูที่คอยปกป้องพวกเราซึ่งเป็นคริสตจักรของพระองค์ และการปกป้องของพระองค์นั้นพระองค์ทรงปกป้องและฤทธานุภาพของพระองค์นั้นเป็น King of Kings หมายความว่าทรงปกป้อง ปกครองเหนือแผ่นดินโลกทั้งหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้าง พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ของเราทั้งหลายครอบครองปกป้องคริสตจักรของพระองค์ปกป้องเหนือแผ่นดินโลก ปกป้องเพื่อประโยชน์ของคริสตจักรเพียงครับทุกวันนี้นะครับอาจจะมีคำถามหลายๆอย่างว่าเมื่อไหร่คริสตจักรจะเปิดจะปิดคริสตจักรจะเดินไปยังไงพี่น้องครับโปรดมั่นใจว่า พระเยซูจะปกป้องคริสตจักรของพระองค์ พระเยซูจะทำการปกครองเหนือคริสตจักรของพระองค์พระเยซูจะปกครองปกป้องให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับคริสตจักรของพระองค์เพราะฉะนั้นให้เราเชื่อมั่นในพระเยซูครับและเรามีความศรัทธาในพระองค์เรามีความวางใจในพระองค์ให้เรามีความคิดทัศนคติในการที่เชื่อฟังและนั่นคือสิ่งที่เป็นการแสดงออกถึงความ ยอมรับว่าพระเยซูเป็นพระมหากษัตริย์พระเยซูเป็นจอมกษัตริย์เป็นผู้ที่ปกป้องชีวิตของพวกเราและคริสตจักรของพระองค์เพื่อประโยชน์ของคริสตจักรของพระองค์ครับอยากจะให้พี่น้องได้มีโอกาสอ่านสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบข้อที่หนึ่งเชิญครับ
พระยาเวห์ตรัสกับกษัตริย์ของข้าพเจ้าว่าจงนั่งที่ขวามือของเรา จนกว่าเราจะทำให้ศัตรูของเจ้าเป็นแท่นรองเท้าของเจ้า
พี่น้องครับเมื่อพระเยซูทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน พระเยซูตรัสว่าสำเร็จแล้วพระองค์คงหมายความครอบคลุมถึงเรื่องอะไรครับสิ่งที่ ผมอยากจะ พูดแบบสั้นๆ บรีฟให้พี่น้องฟังก็คือพระองค์ทรงกล่าวว่าสำเร็จแล้วหมายความว่าแผนการของพระเจ้าพระบิดาที่ส่งพระเยซูลงมา สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนนั้นสำเร็จแล้วเพื่อการ ทรงไถ่บาปของพระองค์ที่มีต่อพวกเรานั้นสำเร็จ เพราะฉะนั้นเราจึงเป็นผู้ที่พระเจ้าได้ทรงไถ่ไว้แล้วและเราเป็นผู้ที่เมื่อพระเจ้าทรงไถ่แล้วเราจะมีชีวิตที่ติดตามพระเยซูเราจะมีชีวิตที่เป็นสาวกของพระเยซูและเราจะมีชีวิตที่เป็นผู้ที่นำชัยชนะนำชัยชนะไปสู่โลกครับชัยชนะในที่นี้พระเยซูเริ่มต้นสำเร็จแล้วบนไม้กางเขนและชัยชนะทุกวันนี้ก็ยังดำเนินดำเนินอยู่ไปเรื่อยๆการดำเนินอยู่ของชัยชนะนั้น ดำเนินอยู่ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเลยครับชัยชนะเบ็ดเสร็จสุดท้ายนะครับชัยชนะเบ็ดเสร็จสุดท้าย ศัตรู คือมารซาตานและสมุนของมันนั้น จะเป็นแท่นวางเท้าของเจ้า อันนี้เป็นคำพยากรณ์ ว่า ในสมัยของอาดัมเอวาในสวนเอเดนนั้น พี่น้องครับพระเยซู ได้ถูกพยากรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องจำได้ไหมครับในคำพยากรณ์ในคำที่พระเจ้า นะ พูดตรัสกับงูครับบอกว่า เจ้าจะทำให้เท้าของเขาฟกช้ำแต่ว่าหัวของเจ้าจะแหลกครับจะแหลกใต้เท้าของพระองค์พี่น้องครับพระเยซูพระองค์ถูกตรึงไม้กางเขน เป็นขึ้นจากความตาย เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ และพระองค์จะเสด็จกลับมาอีกเป็นครั้งที่สอง และนั่นแหละครับคือจุดสิ้นสุดของมารซาตานที่มันจะ แผงฤทธิ์ในโลกนี้ต่อไปอีกไม่ได้แล้วนั่นคือการเสด็จมาครั้งที่สองครับในวันนี้เราก็จะเข้าสู่เนื้อหาของการเสด็จมาครั้งที่สองของพระเยซูพี่น้องครับหลายหลายคนก็ถามว่าทุกวันนี้นั้นเป็นยุคสุดท้ายแล้วหรือยังผมอยากจะเรียนว่าพระคัมภีร์พูดชัดเจนครับว่าวาระสุดท้ายยุคสุดท้ายนั้นก็คือวาระที่พระเยซูเสด็จเสด็จมาในโลกนี้ครั้งแรกเลยก็คือเมื่อ สองพัน ปีที่แล้ว สองพัน ปีที่แล้วนะครับเป็นจุดเริ่มต้นของวาระสุดท้ายตามหลักของพระคัมภีร์ ตามหลักของพระคัมภีร์นะครับ สองพัน ปีที่แล้วเนี่ยคือวาระสุดท้ายแล้ว วาระสุดท้ายแล้วพระเยซูพระเจ้า เสด็จมาในโลกนี้สิ้นพระชนม์ พระองค์ได้ทรงตั้งอาณาจักรของพระองค์ในโลกนี้ และอาณาจักรของพระองค์ก็คือคริสตจักร พี่น้องต้องเข้าใจดีๆนะครับอาณาจักรของพระองค์คือคริสตจักรในโลกนี้ และคริสตจักรเนี่ยครับ ก็คือเป็นอะไรที่พระเจ้าได้คั่นกลางไว้ระหว่างประวัติศาสตร์ของอิสราเอลอิสราเอลนะครับเขาเริ่มต้นนับประวัติศาสตร์ตั้งแต่อับราฮัมอิสอัคและยาโคบเรื่อยมาจนกระทั่งถึงพระเยซูครับคศเจ็ดสิบหลังจากที่พระเยซูเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ไม่กี่สิบปีเท่านั้นเองระบบการถวายบูชาของอิสราเอลก็ล่มสลายครับเพราะว่ากองทัพโรมันเข้ามายึดเยรูซาเล็มก็เผา นะครับทำลายพระวิหารราบจนเป็นหน้ากลอง ระบบการถวายบูชาก็สิ้นสุดลงนับแต่บัดนั้นเป็นต้นมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ ระบบการถวายบูชาในพระวิหารยังไม่เกิดขึ้นเลยครับและนี่คือยุคสุดท้ายที่พระเยซูหมายถึงในพระคัมภีร์ฮีบรูบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งพูดชัดเจนวาระสุดท้ายนี้พระเจ้าตรัสผ่าน ทางพระเยซูพระบุตรของพระเจ้าวาระสุดท้ายนี้นี่คือยุคสุดท้ายที่พระเจ้า ได้บอกไว้ในพระคัมภีร์ ทีนี้ในยุคสุดท้ายเนี่ยครับพี่น้องคำว่ายุคเนี่ยมันยาวนะครับมันจะมีอีกคำหนึ่งครับเรียกว่า วาระสุดท้ายภาษาอังกฤษเรียกว่า end times end times วาระสุดท้ายเนี่ยถามว่าณเวลานี้ใช่หรือยัง ไม่มีใครบอกได้ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่โดยความเชื่อของนักวิชาการเขาได้เห็นถึงปรากฏการณ์เรื่องหนึ่งที่ชัดเจนมากเกี่ยวกับอิสราเอลครับอิสราเอลนั้นสูญหายไปจากประวัติศาสตร์ในฐานะเป็นชนชาตินะครับ หลังจากที่คศเจ็ดสิบโรมันทำลายอิสราเอล ทำลายระบบการถวายบูชาทำลายพระวิหารไม่มีการถวายบูชาอีกเลยชนชาติอิสราเอลนั้นสิ้นชาติครับเหลือแต่เชื้อชาตินะครับไม่ได้มีฐานะเป็นรัฐชาติคือมีแผ่นดินอยู่แต่ประมาณหลังจากหนึ่งเก้าสี่แปดนะครับหนึ่งเก้าสี่แปดประมาณ เจ็ดสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับหนึ่งเก้าสี่แปดเนี่ยอิสราเอลนั้นฟื้นคืนชาติครับมีรัฐชาติอีกครั้งหนึ่งมีศาสนาของตัวเองมีภาษาของตัวเองนั้นหนึ่งเก้าสี่แปดเนี่ยเป็นธงที่นักวิชาการอ่านพระคัมภีร์แล้วเขาสรุปได้ว่าอันนี้คือ end time เริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งเก้า สี่แปด เวลาที่อิสราเอลนั้นคืนชาตินะครับเป็นรัฐชาติอยู่ในแผ่นดินปาเลสไตน์อยู่ทางตะวันตกของแม่น้ำจอร์แดนเนี่ยนะครับ สร้างขึ้นเป็นรัฐชาติแล้วก็ค่อยๆขยายอาณาเขตนะด้วยการทำสงครามก็ดีด้วยการ เจรจาทางการทูตก็ดี ในที่สุดแล้วนะครับหลังจากหนึ่งเก้าสี่แปดเนี่ยรัฐชาติอิสราเอลเกิดขึ้น และนี่นะครับคือจุดเริ่มต้นของ End Times ก็คือวาระสุดท้ายของยุคสุดท้ายพี่น้องครับ พี่น้อง ยุคสุดท้ายมันยาวนะครับ สองพัน ปีนะครับแต่วาระสุดท้าย End Times เนี่ย มันเริ่มตั้งแต่หนึ่งเก้าสี่แปดทีนี้จะยาวแค่ไหนไม่มีใครทราบครับแต่อย่างไรก็ดีเมื่อเรากลับมาดูพระคัมภีร์เราเห็นพระคัมภีร์นั้นมีคำพยากรณ์มีการพูดถึงเรื่อง End Times เยอะมากเลยประการแรกครับใน End Times หรือวันสุดท้าย พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาปรากฏให้เห็นด้วย ตา ตาเนื้อหนังของเรานะครับและพระคัมภีร์ว่าด้วยพระสง่าราศีอันยิ่งใหญ่เดิมทีนั้นเมื่อ สองพัน ปีที่แล้วพระเยซูเกิดในรางหญ้าด้วยความต่ำต้อยแต่ End Times นะครับหรือวาระสุดท้ายของยุคสุดท้ายเนี่ยพระเยซูจะเสด็จมาด้วยพระสง่าราศีเกียรติยศอันยิ่งใหญ่ให้เรามาอ่านในพระธรรมลูกาบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นข้อคัมภีร์ที่ยืนยันครับ
และเมื่อนั้นพวกเขาจะเห็นบุตรมนุษย์เสด็จมาในเมฆด้วยฤทธานุภาพและพระรัศมีอันยิ่งใหญ่
พี่น้องเห็นไหมครับบุตรมนุษย์คือพระเยซูนะครับจะเสด็จมาในวาระสุดท้ายของยุคสุดท้ายด้วยฤทธานุภาพด้วยพระรัศมีอันยิ่งใหญ่ซึ่งถูกพยากรณ์ไว้นะครับนะในพระคัมภีร์เดิมฉะนั้นเราจะเห็นนะครับว่าลูกานั้นยืนยันครับและลูกายืนยันที่ไหนครับในลูกาบทที่ยี่สิบเอ็ดซึ่งเป็นช่วงปลายของพระกิตติคุณลูกาเขาจะเห็นบุตรมนุษย์เสด็จมาในเมฆด้วยฤทธานุภาพและพระรัศมีอันยิ่งใหญ่อันนี้คือ ขณะที่พระเยซูถูกรับขึ้นไปครับ Ascension ของพระเยซูนั่นเองแล้วพระเจ้าก็บอกกับมนุษย์ที่ยืนอยู่ที่นั่นครับบรรดาสาวกผู้เชื่อที่ยืนอยู่ที่นั่นพระเยซูจะกลับมาอีกด้วยฤทธานุภาพรัศมียิ่งใหญ่เหมือนกับที่พวกท่านเนี่ยเห็นพระองค์เสด็จขึ้นสู่สวรรค์เป็นอย่างนั้นจริงๆและนั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับพี่น้องว่านี่คือความเชื่อของเรานะครับเป็นความหวังใจของเราในพระธรรมอีกตอนหนึ่งครับพระธรรมวิวรณ์บทที่หนึ่งข้อที่เจ็ด
นี่แน่ พระองค์จะเสด็จมาพร้อมกับหมู่เมฆและในตาทุกดวงจะเห็นพระองค์แม้แต่คนทั้งหลายที่แทงพระองค์และมนุษย์ทุกเผ่าพันธุ์ทั่วโลกจะคร่ำครวญเพราะพระองค์จะเป็นไปอย่างนั้นอาเมน
พี่น้องครับพระเยซูเสด็จมาจากสวรรค์นะครับมาบังเกิดในรางหญ้ามีน้อยคนเห็นใช่ไหมครับพระคัมภีร์บันทึกว่ามีคนเลี้ยงแกะมีโหราจารย์และเมื่อพระเยซูอยู่ในโลกนี้สามสิบสามปีเป็นช่วงเวลาที่สั้นมากเลยเมื่อเปรียบเทียบกับ สองพัน ปีช่วงเวลาสั้นๆสามสิบสามปีตอนที่พระเยซูถูกรับขึ้นไปมี คนเห็นหลายร้อยคนห้าร้อยกว่าคนอย่างนี้เป็นต้นนั่นคือสิ่งที่บันทึกไว้แต่พี่น้องมาดูนะครับว่าถึง end times ของวาระสุดท้าย วาระสุดท้ายของยุคสุดท้ายเนี่ยจะมีใครเห็นบ้างพี่น้องเห็นไหมครับเปรียบเทียบกันนะครับแรกเริ่มเดิมทีในรังหญ้าบนรังในรังหญ้ามีคนเห็นน้อยคนนะครับแต่พอสุดท้ายเนี่ยการเสด็จมาของพระเยซูพี่น้องครับคนเห็นเป็นไงครับทุกคน ทุกในตาจะเห็นพระองค์และนั่นคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากการเสด็จมาในวาระสุดท้ายของยุคสุดท้ายนั้นคนที่แทงพระองค์จะเห็นคนที่แทงพระองค์คือใครครับก็ชนชาติอิสราเอลนั่นเองนะพวกอิสราเอลเนี่ยคนต่างชาติทหารโรมันที่แทงพระองค์นะคนที่ตรึงพระองค์ก็จะเห็นและประชาชาติทั้งมวลจะโศกเศร้าเนื่องด้วยพระองค์พี่น้องครับถามว่าทำไมประชาชาติทั้งหลายโศกเศร้าคำตอบก็คือว่าเพราะเนื่องจากว่าเขาไม่ได้เชื่อวางใจในพระเยซูครับเขาโศกเศร้าเพราะว่าเขานั้นได้เข้าสู่อีกยุคหนึ่งแล้วนะครับนะเขาเรียกว่ากาลียุคอีกเจ็ดปีในช่วงนั้นนะครับพวกคริสเตียนเราเนี่ยนะครับจะถูกรับขึ้นไปอยู่กับพระเยซูคริสตจักรจะหายวับไปกับตาไม่ได้หมายความว่าอาคารของคริสตจักรจะหายนะครับธรรมาสน์นี้จะหายไมโครโฟนนี้จะหายไม่ใช่แต่ผมได้เรียนแล้วว่าคริสตจักรนั้นคือหมายถึงใครหมายถึงผู้เชื่อครับผู้เชื่อที่พระเยซูเรียกออกมาพระเยซูเรียกเราออกมาพวกเราซึ่งเป็นลูกของพระเจ้าเนี่ยเมื่อพระเยซูเสด็จกลับมา บนเมฆนะครับนะพี่น้องดูนะครับในวิวรณ์บทที่หนึ่งข้อที่เจ็ดดูอีกครั้งหนึ่งนะครับพระคัมภีร์บรรยายว่าพระเยซูจะเสด็จกลับมาพร้อมกับหมู่เมฆบนเมฆนี่แหละครับพระเยซูก็จะรับคริสตจักรของพระองค์หมายถึงพวกเราทั้งหลายทุกคนผู้เชื่อไปอยู่กับพระองค์และคนที่เห็นนะครับจะคร่ำครวญเพราะอะไรครับเพราะโอ้เขาไม่ทันแล้วเขาถูก left behind ถูกทิ้งไว้ข้างหลังแล้วครับและนั่นคือสิ่งที่พระคัมภีร์สอนพวกเราชัดเจน
ครับพี่น้องครับด้วยความจำกัดเรื่องเวลาซึ่งไม่อยากให้ยาวเกินไปนะครับขอเชิญพี่น้องติดตาม ต่อในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับ